รับปากแม่เอาไว้แม่ขอร้องว่าช่วยรับ เลี้ยงให้น้องหน่อยน้องไม่สบาย สาวิตรีถึงได้ขอดูตาแม่ไงแม่มองตาหนูนะ แม่มองตาหนู แล้วแม่กล้าพูดไหม ว่าหนูรับซื้อแพะน้องก็มึงก็ซื้อ ทุกคนเลยเห็นสันดานของยายคนนี้ค่ะ เลยเห็นสันดานของคนเป็นแม่คนนี้ จ้องตาลูกอยู่แล้วก็กล้าพูดโกหกออกมาได้เนี่ย ต้องเหี้ยมขนาดไหน คนบางคนแม่บางคนเหี้ยมจนมอม้าแม่งวิ่งตามไม่ทัน ถ้ายายสมควรสอนลูกดีกว่านี้นะคะ จะมาบอกให้สาวิตรีเซาตั้งแต่ตอนแรกที่ไอ้ไหลมันเริ่มทวงแพะสาวิตรีก็บอกมาเอาสิแพะอยู่นี่ทำไมยายไม่บอกให้ไอ้ไหลหรือไม่พาไอ้ไหลไปเอาแพะมาล่ะ พอเขาขายไปแล้วไอ้ไหลมาแจ้งความ เรื่องมันเกิดจากไอ้ไหลพายายไปช่วยกันแจ้งความเรื่อง โกงแพะนี่นะคะ ถ้ายายไม่ไปด้วย ไปขอคุยขอเจรจากันดีๆว่าขอค่าแพะคืนได้ไหม ขายไปได้เท่าไหร่ขอคืนเท่านั้นพอ ก็จบค่ะ ถ้าจะเอาแค่เงิน พอมันเป็นเรื่องใหญ่แล้วยายมาบะเศร้าท้อเศร้าท้อเศร้าพ่องมึงดิ เศร้าพ่องมึงสิ เหตุมันเกิดเพราะว่าทนายสมเกียรติบอกว่าผมไม่ฟังคุณ ยายสมควรเป็นคนเริ่มต้น จำภาพยายสมควรได้ไหมคะที่หึงผัวน่ะ ยายสมควรหึงผัวแล้วก็โผล่เข้าไปในไลฟ์ของผัว แล้วมีการลอยหน้าลอยนั่นแหละค่ะยายสมควรตัวจริง ยายสมควรที่เราเห็นใน ไลฟ์ของตาชาญนั่นน่ะนะคะ นั่นคือยายสมควรที่ ตัวจริงที่ไปทำอยู่บนโรงพักเดี๋ยวเอาให้ดูค่ะบทคุณยายว่าเรามานี่เรื่องแพะไม่ได้เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวอะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพูดเรื่องแพะกันเถอะยายก็เลยวีดวาดกรีดกราดออกมาเหมือนตอนที่วีดวาดกรีดกราด จำได้ไหมคะที่ถกตูดใส่ ตาชาญนั่นแหละยายสมควรถ้าคนเห็นท่าถกตูดถ้าจำท่าถกตูดได้เนี่ยจะรู้เลยว่าไม่ธรรมดาค่ะไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนไม่งั้นถกตูดต่อหน้ากล้องไม่ได้หรอกโอ้โห ไหนบอกว่าเคยลื่นล้มกระดูกเชิงกรานแตกหักแล้วก็เลยไม่สามารถบำรุงบำเรออะไรผัวได้ผัวก็เลยต้องไปคุยกิ๊ก อันนี้ fucking ก้อยเล่านะคะ fucking ก้อยเล่า ว่าที่ตาไปมีกิ๊กไปมีคนนู้นคนนี้เพราะว่ายายไม่สามารถสนอง need ให้ตาได้ดิฉันก็ยังงงคุยเขาแก่กันขนาดนั้นแล้วนะ เขายังมี ออดออดจะกินแกรดกันอีกเลย <laughs> อันนี้ fucking ก้อยเล่านะคะถ้าจริงประการใดดิฉันไม่ทราบแต่มีคนเล่ามาแบบนี้แต่เห็นท่าถกตูดแล้วเอ้ยแกไม่น่าจะมีปัญหากระดูกเชิงกรานนะกระดกสูงสักขนาดนั้นดูภาพไหม ต้องบอกว่าคุณยายแกต้องเป็นขาแรปแน่นอนค่ะโยโยโยไม่ไปล่างไม่ไปล่างไม่ไปล่างไม่รู้ว่าไม่ล้างอะไรไม่ล้างก้นที่แกโยกหรือเปล่าแต่โอ้โหแกโยกแบบอืมสะบั้นหันแหลกนะคะ ถือว่าในวัยขนาดนี้เนี่ย เลิศทีเดียวเลิศทีเดียวค่ะ